จะพบกันอีกเช่นเคยนะครับสาหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้เฉากล้วยชากัางราวของเรานะครับก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก้วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก้วยชากัางราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับเฉาก้วยนั้นนะครับเป็นพืชสูงไทยจีนนะครับที่นําเข้าจากประเทศจีนนะครับ เรานําเข้าจากประเทศจีนจแลองเรามาชิมเบาก้วยแท้ๆกันดูที่ว่า,าวเฉาก้วยแท้เนี่ยกับเฉาก้วยตามท้องตลาดนั้นมันแต,ตววกต่างกันเฉาก้วยชากังเรา เจากเราชเรเราชเชววฉยจากราสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจากประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ก uh ัน huh. ดูซ yes. right. ิว่าเฉาก๊วยแท้เนี uh ่ย huh. กับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้นมันแตกต่างกันยังไงครับสำหรับท่านที่ ยังไม่เคยรับประทานฉกไบแทะก็ลองแวะมาชิมก่อนเฉากวยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับเช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเฟฟสบตับรอักเสบแล้วก็บาหวานอันนี้คือประโยชน์ของเฉากวยนะครับเราอยากให้ท่านได้สิงของที่มีประโยชน์กับร่างกายก็ลองแวะมาชิมก่อนนะครับ

แก้กรมเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็บาหวานอันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับเราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกายก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับหรือว่าอากาศไม่ร้อนก็กินกันได้นะครับบางคนบอกว่าอากาศเย็นกินได้ไหมอากาศเย็นๆก็กินได้นะครับคือเฉาก๊วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนไหนได้นะครับ